ส่งงานประตูออโต้ในรุ่นของชุดประหยัดนะครับ คันนี้ก็จะเป็นในระบบกดค้างนะครับ เปิดหนึ่งคำสั่งปิดหนึ่งคำสั่งนะครับ A เปิด B ปิดนะครับ กดค้างนะครับ หยุดกดระบบก็จะหยุดทำงานนะครับ ทั้งเปิดและปิด นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่เดี๋ยวคันนี้จะมีเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ เป็นฟังก์ชันใหม่ นะครับ เปิดปิดประมาณนี้นะครับ กดค้างไว้ได้เลยนะครับ ประตูจบงานทำงานเมื่อไหร่ ระบบตัดให้ทันทีนะครับ กดซ้ำระบบก็จะไม่ทำนะครับ ทั้งเปิดและปิดอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะ กดค้างไว้ได้เลย ประตูจบการทำงานปุ๊บระบบตัดนะครับ กดซ้ำนะครับ ระบบก็จะไม่ทำงาน ในส่วนของป่าประตูแมนนวลใช้งานควบคู่กับระบบไฟฟ้าได้เลยนะครับ แต่คันนี้ จะมี พิเศษนิดนึงนะครับ ก็จะมีระบบช่วยเปิดนะครับ จะคำสั่งจะเหมือนกับรีโมททุกอย่างนะครับ แค่คลิก นะครับ คลิกค้างนะครับ ประตูก็จะวิ่งเลยนะครับ หยุดคลิก ประตูก็จะหยุดทำงานตามมือเช่นกันคำสั่งจะเหมือนกับรีโมททุกอย่างนะครับอ่ะคลิกเปิดนะครับ หยุดคลิกนะครับ คลิกปิดนะครับ ประตูก็จะวิ่งให้เลยนะครับ อ่ะหยุดคลิกระบบก็จะหยุดนะครับ ก็จะทำให้สะดวกสบายในการเปิดและปิดได้มากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวคลิกปิดจนสุดเลยแล้วกันนะครับ ก็จะผ่อนแรงผู้โดยสารนะครับ ได้เยอะเปิดก็เช่นกันนะครับ อ่ะคลิกเปิดได้เลย ต้องการจอดระดับไหนเราก็หยุดคลิก ประตูก็จะหยุดทำงานให้ทันทีนะครับ คลิกจนจบนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อในภายในห้องโดยสารนะครับ มาดูกันต่อในห้องโดยสารนะครับ ระบบคลิกค้างด้านในก็จะมีให้นะครับ มีสวิตช์ เปิดและปิดให้อย่างละตัวนะครับ อันบนคือ เปิด อันล่างคือปิดนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจาก คลิกเปิดก่อนแล้วกันนะครับ คลิกค้างนะครับ คลิกแช่ไว้ได้เลยนะครับ แค่เราหยุดกดนะครับ หยุดคลิกเมื่อไหร่ ประตูก็จะหยุดตามมือเราเลยนะครับ ทั้งเปิดและปิดนะครับ ก็ช่วยผ่อนแรงในการเปิดและปิดได้มากนะครับ อ่ะต่อมานะครับ เรามาลองกันที่สวิตช์นะครับ ก็เพียงแค่กดค้างไว้นะครับ จะเป็นคำสั่งเดียวกับรีโมททุกอย่างนะครับ เรากดค้าง ต้องการจอดก็หยุดกดนะครับ อันล่างก็คือปิดนะครับ หยุดกดประตูก็จะหยุดทำงานนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายไปอีกหนึ่งระดับนะครับ ในชุด ในรุ่นในรุ่นของชุดประหยัดตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในตำแหน่งของฝั่งคนขับกันนะครับ มาดูกันต่อในตำแหน่งของฝั่งคนขับนะครับ ก็จะตามสัญลักษณ์เลยนะครับ Open เปิด Close ปิดนะครับ กดค้าง หยุดกดระบบหยุดทำงานนะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับ ต้องการจอดระดับไหนก็เพียงแค่หยุดกดนะครับ อ่ะต่อมานะครับสวิตช์อีกหนึ่งตัวนะครับ จะอยู่ทางด้านบนทางด้านนี้นะครับ ในกรณีที่เราไม่ต้องการใช้ระบบประตูสไลด์ไฟฟ้า เราสามารถที่จะตัดระบบการทำงานออกไปให้หมดได้นะครับ กดสวิตช์ลงไปนะครับ สวิตช์ต่างๆ และรีโมทแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่เราลิงก์ไว้จะใช้งานไม่ได้นะครับการเปิดปิด manual ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ต้องการกลับมาใช้งานก็เพียงเปิดระบบแล้วก็กดนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ที่เราลิงก์ไว้ทั้งหมดนะครับ ก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผมจบไปอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็จบไปในรุ่นของอชุดประหยัดนะครับ ลักษณะของรีโมทนะครับ ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับสองคำสั่ง A เปิด B ปิดนะครับ มีฝาเลื่อนเปิดปิดนะครับ ที่ตัวรีโมทป้องกันการไปกดโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการติดตั้งในระบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามก็ได้ครับผมขอบคุณครับ